เนี่ยคุณเดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยคุณจะถึงผม
ฮะ
คุณจะหันทำไมหัน
ไม่ไม่ไม่ได้หันมืนมืนมืน
ก่อกวนครับมีคนก่อกวนครับครูครับมีคนก่อกวน แล้วต้องยอมไม่ได้เลยนะ
จูบเลยจูบเลยจูบ
เฮ้ยพีเจโหไม่ได้เจอกันนานแบบนานมากทักทายแบบเอ้ยมึงเป็นไงบ้าง
กอด
มึงกูเลย
กอด
จับมือจับมือ มึงใครมึงใครเนี่ย
สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักแสดงนำจากซีรีส์ AinoKisetsu ฤดูกาลแห่งรักครับจากโปรเจกต์ ViuOriginal ครับผมพีครับ
ครับผมป้านครับครับผมปลายครับ
ครับผมพีจังครับ
เย้
Challenge
เกม ปิดตารู้ใจ กติกา ผู้เล่นต้องแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ทีม ทีมละ สอง คน ผู้เล่น หนึ่ง คนจะต้องเปิดตา และผู้เล่นอีกหนึ่งคนจะต้องปิดตา ผู้เล่นที่เปิดตาอยู่นั้นจะต้องทำท่าเหมือนภาพที่ทีมงานเปิดให้ ส่วนผู้เล่นที่ปิดตาอยู่จะต้องปั่นจิ้งหรีดเพื่อมาสัมผัสร่างกายเพื่อนที่เปิดตาและทำท่าให้เหมือนกัน ทีมไหนที่ทำท่าได้เหมือนกันเยอะที่สุดถือว่าชนะไป
แบ่งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพีคู่กับปายครับแล้วก็พีเจคู่กับปานครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้เออเขาอาจจะแบบไปรอดูความหวานในซีรีส์เอา
อ๋อ อ่ะตัวแทนนู่น
เรา
นู่น ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ้าว เราชนะเหรอ
เออเราอยากเริ่มก่อนไหม
ให้คุณเลือกเลย
เริ่มก่อนครับ
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เราได้ดูเชิงโหสบายแล้ว
แน่นอนอยู่แล้วเกมนี้ผมถนัดเลย จริง
มั่นใจว่าโอ้โห
ฉันมั่นใจว่าจะชนะแน่นอน
เฮ้ยอย่างนี้ผมสบายใจแล้วได้ยินอย่างเงี้ย
อันนี้มันคือมือป่ะครับเดี๋ยวนะ ไม่ไม่ไม่ ถ้ามีเสียงก๊อบแก๊บก็นั่นแหละชัดเจนนะฮะ
เอออายุอานามก็เยอะแล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี
พร้อมครับ ปั่นจิ้งหรีดได้เลยค่ะ มูนี่มูนี่ปั่น
ทำไงอ่ะเออนั่นแหละ ถึงจะอีข้างหน้าอยู่ไหนเนี่ย ห้าแล้ว ข้างหน้าคือเนี่ยเหรอ
ซ้าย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 หันซ้ายหมุนซ้ายนึงเออตรงตรงมาเลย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 ข้างหน้าตรงมาตรงมาตรงมาเออเออเนี่ยกูเนี่ยเออ
ที่ไหนวะ
นี่อยู่นี่
ไหนแขน
นี่แขน ขึ้นไปถึงนิ้วเลยเออ
เฮ้ย
เออ
เข้าใจละ
ลงไปข้างล่างด้วยดีๆนะดีๆนะ
โอ้โห
โอ้โห
เออ
ผมว่าต้องเหมือนแน่นอน
พอแล้วมั้ง
ก็มั่นอยู่นะนานแล้วเนี่ยอยู่ข้างนี้เหรอ
เออ เนี่ย
นี่เหรอ
ทำเลยเหรอ
นี่เหรอ นี่เหรอ เห็นไหม เห็นไหม ถูกต้อง เย้
ตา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 
โอ้ยเดี๋ยว หา ทำอะไรอ่ะ นี่หรอ
อ่าปั่นจิ้งหรีดจ้า
เนี่ยคุณเดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยคุณจะถึงผมเลยคุณจะหันทำไมหัน
ฮะ ไม่ไม่ไม่ได้หันมืนมืนมืน
อ๋อ ขยับมาทางซ้ายหน่อย อ่าเดินตรงมาเลย ถึงละ เออ ง่ายมากเห็นนะเห็นนะ
ง่ายเกิน
โอ้โหง่ายเกินเนี่ยโห
ขี้โกงปะเนี่ย
ขี้โกง
โหเราโดนแล้วแหละ
ง่ายจะตาย
ตัวหน่อยฮะ
คุณจับดี
โอเคโอเคไม่รู้นะลองดูนะ
ๆเออ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย นี่
ใช่ไหม ถูกไหมครับ
เป๊ะเป๊ะ
เอาครับ โอเคหมุนได้เลย
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย หลัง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 ซ้ายซ้ายซ้ายตรงมาตรงมาตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเรื่อยนั่นแหละนั่นแหละเออ ฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นเออเออเออ
นี่
เฮ้ยทำจำได้แล้วเออ
โหเป็นเราเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยโห
ไป ไปเลย
ของกล้วย
ไปเลยไปเลย
นี่เหรอ อุ้ย มึน
มึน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 
นี่เหรอ ใช่ไหม เย้
ครับ
หมุนเร็ว
หมุนแล้ว
อ่ะหมุนแล้วเหรองี้
ยาก
ซ้ายหยุด
ซ้าย
ซ้ายไม่ใช่ขวา จะลง
ทำไมวะอยู่ไหนอะ
ยากแล้วงานเนี้ย
กูนี่แหละ
กินหมูอ่ะท่าเนี้ยเจอท่านี้เข้าไปอ่ะ
โอเค
พี่จับดี
โอ้ย พี่ครับดูดูเลยฮะ ใช่ไหมครับ
ห้าวินะหนึ่งห้าวิหนึ่ง สอง
โอ้พี่แกล้งผมปะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ๆเย้ โอ้ย
มาท่าสุดท้าย มึงหมุนเลยหมุนเลยเออ
หนึ่ง
โหยไป สบายมาก
สามสี่ ห้าเอ้ยเข้าฟิตเนสบ่อยท่านี้สบายอ่ะ
เออ เฮ้ยใบเหรอขอบคุณมาก
เฮ้ยอย่าไปใบ้เขาดิ
ไปไปซ้าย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 ตรงมาตรงมาเออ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 อ่า
ขวาซ้าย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 
ตรงมาเออนั่นแหละ เฮ้ยพี่ผมขอดูมือนิดนึงถูกแล้วได้ได้เหมือนกันนะโอเค พี่
หมดเวลา
ตรงลง
ขาชิดขาชิดขาชิดกว่านี้ อย่างนี้ ท่าอะไรอ่ะ
สควอตเนี่ย ได้ทั้งหมดห้าท่านะครับ
เย้นี่ต้องแข่งกันที่เวลาหรือเปล่านะ
มันก็ต้องแข่งกันที่เวลานะ
มา ครับ ไป
มาเลย
นี่เอาเรื่องว่ะ โอ้ โอ้
โอ้ มาเร็ว มาเร็วพี่ดัง
ผมเชื่อพี่แล้ว ผมเชื่อแล้วเชื่อแล้วเมาจริง
หน้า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 ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
กลัวไป
โหสบายท่าเนี้ย
โอเคเอาเลย หนึ่งสองสาม
เย้มาแล้วเวลาจับเวลาจับ
เราต้องชนะ คุณจริง
ไปพร้อมหมุน
โอ้ โอ้ โฉบเดินมาดิ
นี่ตรงมา
ตรงมาตรง
มาซ้าย
เออ
ก่อกวนครับมีคนก่อกวนครับครูครับมีคนก่อกวน
ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยใครอ่ะ
ครูครับมีคนก่อกวน
โอเค
ซ้ายนิดนึงหันมาทางซ้าย
เนี่ยเหรอ
อ่ะมาเลย โอเคครับพร้อมแล้วครับ
ถูกต้องค่ะ
โจ
สุดยอด
มาครับมาครับผมว่าตัวเต็งอ่ะบอกเลย
พร้อมครับ สี่
How you like that that that
ห้า
ขอรูปใกล้อีกนิดนะมือฝั่งนี้ยังไง
ท่าอย่างยากอ่ะ
ไม่ใช่แล้วเสื้อหนังไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่อะไรนะพี่ไป
โอ้โหครูครับ โอ้โหอะไรวะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหได้ท่ายากซะด้วย
มันเป็นท่าปกติคนเขาทำกันด้วยเหรอท่าอย่างเงี้ย
ขาขวาขาขวาไอ้ป้านมันต้องงองอหน่อยดิ มือถ้าลิซ่าเต้นท่านี้อะไรได้
โอเค
มือใช่เหรอ ไม่ใช่มือ
เฮ้ยได้พี่
มือผิด
มือพี่ แหม
โอ้โหแค่นี้ก็แพ้แล้วเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย ไปเลยไม่ต้องเล่นแล้วแพ้ไป
เฮ้ยใจเย็น
เอาเริ่มแล้วนะ
เออตรงมาตรงมา ตรงมาเลยตรงมาเลย
โอ้ย มา
อ๋อมือมืออยู่นี่
นะ
เออ
โอเค
โอเค มาหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ไอ้บ้านด้านซ้ายหันมาด้านซ้ายดิ หันมาด้านซ้าย
เงี้ยเหรอ
ซ้าย ซ้ายไม่ใช่
นึง ตั้งหลักก่อน ทำไม
ออกออก
โอเค
เย้ ทำดีแล้วทำดีแล้ว
คือไม่ใช่นะ
ทำดีแล้ว
ปั่นจิ้งหรีดเมื่อกี้แหละเมื่อกี้เลยอาการนะ
โอ้มาเลย
ตรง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 
โอ้
เดินมาสิบโมงสิบโมง
นี่เสียงนี่เสียงนี่แหล่งเสียงมาทางนี้
เอ้ย นี่ตรงนี้
โอเคสองนิ้ว สองนิ้วใช่ไหม
อ่านั่นแหละนั่นแหละ ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยตรง
ผิดครับเพราะว่า นะฮะในรูปนะครับผมไม่มีขาครับเนี่ยไม่มีขา ถูกแล้ว ครับนั่นก็คือ
ผู้ชนะนั่นก็คือ
เย้ โอเค โอเค แพ้
เล่า โอ้ เอานะ
ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับซีรีส์ AinoKisetsu ฤดูกาลแห่งรัก
จากโปรเจกต์ ViuOriginal
ครับ
เย้
ก็ตรงตัวเลยครับฤดูกาลแห่งรัก
ใช่
ใช่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ครับ Seasons of Love ครับผมภาษาอังกฤษ
เป็นภาคต่อของเรื่องคิเซกิฤดูปาฏิหาริย์ครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ก็เป็น AinoKisetsu ฤดูกาลแห่งรักครับผมครับผม
ใช่
ก็หวานไหมเหรอครับดูจากการมองตาของแต่ละคู่เริ่มจากคู่ พี เจ กับปายก่อน
ฮะ
ลองมองตากันมองตากัน
เริ่มเลยเหรอ
เออน้ำผึ้งเดือนห้า
โอ้ โห
ไก่เห็นชัดไหมชัดไหม
ชัดแล้ว
เออ
ชัดเลย
ชัดเลย
ชงมาขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วแหละ
เออ
ครับ
เออ เออแล้วคู่เรา
เออ
อ่า
เออ
เมื่อกี้ต้องหวานกว่านะ
ห้าสี่สามสอง
เออต้องยอมไม่ได้เลยนะ
จูบเลยจูบเลยจูบเลยจูบ
ครับภาคนี้ก็เป็นภาคต่อของเรื่องคิเซกิฤดูปาฏิหาริย์อย่างที่บอกไปนะครับผมก็เป็นเรื่องราวของพีนะฮะที่ห่างกับป้านเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะครับผมที่เราเราเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะก็คือพีอยากคิดถึงอยากให้แบบป้านมาหาก็ไปขออธิษฐานให้ป้านได้กลับมาเจอเราอีกครั้งหนึ่งที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับและพอดีว่ากลับมาในรอบนี้เนี่ยป้านกับปายเนี่ยไม่ได้มาแค่สองคนดันมีพี่โตที่เป็นผู้จัดการมาด้วย
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มีพี่โตที่เป็นผู้จัดการมาด้วยแล้วก็มีพีเจนะครับผมก็เป็นศิลปินในค่ายเหมือนกัน
ครับที่เข้า ที่เข้ามาสร้างสีสันเนาะให้กับเรื่องนี้
แล้วก็สร้างความวุ่นวายด้วยนะครับ
ใช่ ถูกต้องนะสร้างสีสันสร้างความวุ่นวายสร้างความร้าวฉานนะครับผมก็มา
เออ
สร้างเสียงหัวเราะเออ
เออสร้างเสียงหัวเราะลอง
ก็คือในเรื่องอ่ะป้านกับพีเจนะครับก็จะเป็นคู่จิ้นกันในเรื่องครับ
เป็นคู่จิ้น ผมขออนุญาตนะให้สามคนนี้พูดเลยนะครับผมเพราะว่า
ผมแบบ อะ
ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่คิวถ่ายคนแรกนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นทุกวันแล้วก็แทบจะไม่มีเวลาได้ได้ได้มีแก็บว่างเลยนะครับก็เดี๋ยวให้สามคนนี้พูดดีกว่าครับ
อ่ะไปเที่ยวไหนมาบ้างครับวันที่ว่าง มันมีช่วงหนึ่งที่เราว่างแล้วเราไป
ก็ มันจะมีว่างช่วงแบบมันจะมีวันหนึ่งครับที่เราถ่ายกัน มีคิวถ่ายช่วงบ่าย
บ่ายเลย
ช่วงนั้นเป็นวันปีใหม่พอดี
คือวันรุ่งขึ้นเป็นวันปีใหม่พอดีเลยวันที่หนึ่ง
ใช่เป็นวันที่หนึ่ง มกราคมพอดีเราก็ พากันไปทำบุญนิดหน่อย
ไป ถ่ายรูปเล่น
ใช่ถ่ายรูปเล่นอย่างนั้นอย่างนี้
กินไอติมอะไรอย่างงี้ปุ๊บอ่าแล้วก็มาเข้าซีนช้า
แล้วก็มาเข้าซีนช้า นะครับแล้วก็
<laughs> แล้วก็เหมือนแบบ
ลืมบท
คือเหมือนว่ามันมีหลายๆซีนที่เราจะทำกันบ้านแบบว่าก่อนที่จะเข้าซีนซีนนั้นน่ะมันจะต้องแบบเออรู้แล้ว
ครับ มาทวนอีกทีนึง
ว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่วันนั้นน่ะเหมือนแบบเที่ยวฉ่ำไปหน่อย
เที่ยวช่ำไปหน่อย
<laughs> เฮ้ยมันมีซีนนี้ในวันนี้ด้วยเหรอ
ฮะเออ
แล้วเยอะมากแบบสองหน้าเต็มๆคือแบบตายละ
โหอย่างแรกเลยผมขอพูดคืออากาศ
โอ้ อันดับแรกเลยคืออากาศ
คืออย่างแรก เพราะว่ามันตอนที่เราไปถ่ายกันอะอากาศตอนนั้นนะครับศูนย์องศา
อืม
แล้ว feel like แบบลบห้าทุกคนแล้วแบบก็คือบทไม่ใช่แบบแค่น้อยๆคือบทแต่ละคนนี่สี่ห้าบรรทัดเวลาพูดทีนี่ก็ปากแข็งอะ
แล้วคิดภาพว่าแบบ
โอ้โห
ลบห้าริมชายหาดลมพัดเย็นๆ
ไม่แล้วคือซีนนั้นนะเป็นซีนซีนที่เราแบบเข้าคู่กันเนี่ยแล้วแบบมันหน้ามันจะต้องใกล้มากอะอยากจะไป
ฟินมาก น้ำตาไหลน้ำโทษนะครับน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยไหลหมดอะ
อยากจะหาอะไรมาฉีดให้แบบหน้ามันแบบฉ่ำขึ้นอะไรเงี้ย
แต่ถ้าฉีดก็คือเย็นก็คือถ้าฉีดปุ๊บก็หน้าแข็งไปอีก
นี่เขาแบบมีอุปสรรคคนนี้แบบว่า น้ำตาไหลแบบ
อ๋อใช่ใช่
ร้องไห้เหมือนแบบร้องไห้เลย
ใช่เหมือนผม
คือเหมือนตาเขาโดนลมไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม เหมือนแบบโดนลมนิดๆหน่อยๆมันก็แบบน้ำตามันไหลออกมาเองเลยครับทั้งที่ก็ไม่ได้มีอะไร
ใช่ไหม ก็คือเรื่องเนี้ยร้องไห้คนนี้ร้องไห้ทั้งเรื่อง
ใช่
อ่ะ first impression นี่สองคนนี้เลยเขามีเรื่องเล่า
First impression
ไม่
อ่ะมีเรื่องเล่า
ต้องเล่าของคุณก่อนดิผมมัน
อ๋อหลังจากนั้นคือจริงๆอ่ะพี่
เออ
เอาต้องให้ให้พี่จัง
พี่จัง
พี่จังเล่าก่อน
First impression แรกที่ไปถึงก็คือเปิดประตูไปปุ๊บ ปึ๊บเห็นหน้าพี่สามคนก็คือ อ้าวพี่ป้านพี่ปายแล้วก็แบบคือผมไม่รู้ไงว่าต้องมาเจอพวกพี่สองคน
คือเรารู้จักกันอยู่แล้ว
คือเราสองคนอ่ะเรารู้จักกันอยู่แล้วเคยเจอกันมา
เคยเจอกันมาก่อนแล้ว ก็คือแปดปีที่แล้วมันเป็นรายการประกวดร้องเพลงรายการหนึ่งนะที่เราแบบไปเข้าประกวดรายการเดียวกันใช่
เมื่อประมาณแปดปี แปดปีที่แล้ว ใช่ ใช่แล้วก็มีโอกาสได้แบบคุยเล่นๆกัน
อ่า
ร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้จักกันแต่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 
แต่มีคนหนึ่งที่แบบสนิทกว่า
คนนี้
คือคือผมก็อยากมีส่วนร่วมด้วยผมก็เหงาอ่ะแบบไม่รู้จักอยู่คนเดียวผมก็เลยทำตีเนียนว่าแบบเออน้องเดินเข้ามาอะไรเงี้ยเอ้ยรู้จักกันผมก็เฮ้ยพีเจโหไม่ได้เจอกันนานแบบนานมากก็ทักทายแบบเอ้ยมึงเป็นไงบ้างคือ
พี่พี
กอดแบบกอด
มึงกูเลยอะไรเงี้ย
จับมือจับมือ
เลย
เออจับมือจับมือแบบรู้จักเหมือนรู้จักกันจริงๆอ่ะ
ก่อน ผมก็แบบ
ในใจเป็นไง
มึงใครมึงใครเนี่ย
คือใคร
ไม่ไม่ผมก็แบบเฮ้ยพี่เป็นใครเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ผมก็แบบเฮ้ยหรือว่าผมจำไม่ได้หรือว่าพี่เขาจำผมได้แต่ว่าผมจำพี่เขาไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่จริงๆโดนแกล้งก็คือแว็บแรกก็โดนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนก็เป็นการละลายพฤติกรรมในระดับหนึ่งไม่ไม่ผมก็เยอะอยู่
ตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยครับ
ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พีสุดท้าย
คือแบบว่าจะบอกว่าเปิดมา อี พี หนึ่งนี่คือแบบสุดแล้ว
สุดแล้วอะ
บอกเลยว่าต้องขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะในวิวอะ
เดี๋ยว
คือผมก็
เดี๋ยวจริงเหรอฟุดเฮ้ยมันต้องมันต้องมาแล้ว
เราต้องมั่นใจใช่ไหม
เราต้องมั่นใจเพราะว่า อี พี หนึ่งมาถึงก็แซบแล้ว
เพราะเราตั้งใจกันมากๆ
ใช่ไหมครับพี่พีอี พี หนึ่งอะแซบเนาะ
แซบครับไม่มี อี พี ไหนที่ไม่แซบครับ
เปิดมาก็แซบเลย
ใช่คืออยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะพวกเราแบบ ไปบินไปถ่ายถึงที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายฮะทั้งสภาพอากาศคือพวกเราตั้งใจกันมากแล้วก็พวกเราเต็มที่กันหมดไม่ใช่แค่พวกเราก็คือมีพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะครับก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆอยากให้แบบทุกคนติดตามจริงๆนะ ถ้าใน part ผมแล้วกันเนาะ สิ่งที่ผมจำได้แล้วรู้สึกว่ามันคือคำเดียวเลยที่คนคิดว่าน่าจะมีคำนี้ในหัวเหมือนกันหนึ่งในคำนั้นก็คือแซ่บครับ
แซ่บ กามค้าง บอกเลยกามค้างครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคือคือแบบว่าคำว่ากามค้างเนี่ยมันมันมันแปลได้หลายแบบเนอะไม่ว่าจะเป็นแบบ
อึ้ง
อึ้งตลก
อะไรอย่างงี้
แซ่บครบรสครบรสแค่นี้
ไม่ใช่หนาวจนกรามค้างใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนั้นด้วยอันนั้นด้วยอันนั้นด้วยครบเลยนะครับ
ครับสำหรับของบาย สำหรับ AinoKisetsu นะครับ ชีเสิร์ฟหนักมากครับ
บอกเลย
โอ้นี่ยาวเลยเนี่ยสำหรับ AinoKisetsu ฤดูกาลแห่งรักนะครับผมให้หนึ่งคำเลยก็คือหวานตัดขา
หวานตัดขา
เลยหวานตัดขา
ใช่
ต้องใช้ไม้ไม้ค้ำไหม
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูความหวานในเรื่องนี้ได้ในเรื่อง
AinoKisetsu ฤดูกาลแห่งรักครับผม
จับมือของเธอแล้ววางไว้ตรงใจ สัมผัสได้ไหมเสียงนี้เต้นเพื่อเธอ โอบกอดที่เธอแนบอกเสมอ ไออุ่นฉันเป็นของเธอ
หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนให้เธอเป็นคนสำคัญเสมอ ฉันเข้าใจความหมายในการมีชีวิต เมื่อวันที่ได้มีเธอ เหมือนมันโดนความกดอากาศทำให้ใจได้ลำบากในตอนที่เราห่างไกลในความจำเป็นต้องจากให้ฟ้าโปรดฟังคำมาที่ฉันว่า
กี่ล้านฤดูฉันขอภาวนาให้มีเธอมองตาทุกคืนมีเราไม่ว่ากี่หยดฝนหรือว่ากี่ลมหนาวเราโอบกอดกันไว้ไม่มีความเหงาเหมือนตอนที่ไกลกันอย่างนั้น Oh season of
กี่ล้านฤดูฉันขอภาวนาให้มีเธอมองตาทุกคืนมีเราไม่ว่ากี่หยดฝนหรือว่ากี่ลมหนาวขอให้ทุกฤดูนับต่อจากนี้เป็นฤดูกาลแห่งความรัก A season of love
ขอภาวนาให้มีเธอมองตาทุกคืนมีเราไม่ว่ากี่หยดฝนหรือว่ากี่ลมหนาวเราโอบกอดกันไว้ไม่มีความเหงาเหมือนตอนที่ไกลกันอย่างนั้น A season of
กี่ล้านฤดูฉันขอภาวนาให้มีเธอมองตาทุกคืนมีเราไม่ว่ากี่หยดฝนหรือว่ากี่ลมหนาวขอให้ทุกฤดูนับต่อจากนี้เป็นฤดูกาลแห่งความรัก A season of love
ป้านกับเพียได้มีโอกาสไปเอ่อเวียดนามแล้วทีเนี้ยเขาอยู่
เดียว
อยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วรอบนั้นก็คืองอนด้วยทักไลน์ไปแบบไม่ตอบอะไรเงี้ยเหมือนผมกับพีก็คือติดงานกันอยู่นั่นแหละ
ใช่
แต่ทีเนี้ยเขาทักมาแล้วเหมือนแบบทักมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ แบบเย็นแล้วยังไม่ตอบอะไรเงี้ยตอนเขาหายไปเลยงอนงอนเพื่อนไปเลยใช่
ใช่กลับมาก็งอนเลยครับจน มาเรื่องนี้นะครับก็หลังจากมีพีเจเข้ามา ไอพีคนนั้นก็ได้หายไปนะครับ
ผมด้วยผมด้วยหายไปด้วยเหมือนกัน
คือ
ก็พูดเกินไปนะ